วันนี้เราจะคุยกัน ด้วยเรื่องของกระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการ กักขัง คุมขัง นะฮะบรรดา เรียกว่านักโทษหรือผู้ต้องขัง ผู้ที่ศาลไม่ตัดสินก็ตามแต่นะครับล้นคุก เรื่องนี้เป็นภาพหนึ่งในการสะท้อนเรื่องของความยุติธรรม ทางกฎหมายนะฮะ ขณะเดียวกัน ช่วงที่เกิดขึ้นวันนี้จะมีประเด็นเรื่องของการกักขังนอกเรือนจำขังที่ไหนที่ไม่ใช่บ้าน จะเป็นขออภัยฮะขังที่ที่ไม่ใช่คุกก็ได้วันเถอะไม่ใช่เรือนจำก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้าน ที่โรงพยาบาล ที่ มูลนิธิ ที่วัดที่อะไรก็ตามแต่ อันเนี้ยเป็นประเด็นที่กำลัง มีการคุยถึงเยอะ อันเนื่องจากนี่แหละครับ ประเด็นของทาง กระทรวง กรมราชทัณฑ์ครับ กำลัง จะออกนะฮะ กฎหมาย คือระเบียบของกรมราชทัณฑ์ออกมาแล้วกักขังนอกเรือนจำ แต่วิธีการที่จะ ชัดเจนว่า ใครกลุ่มไหนอย่างไร ใครจะใช้เกณฑ์นี้ได้ไม่ได้อย่างไร อันนี้เป็นของทาง กรมราชทัณฑ์กำลังดำเนินการอยู่ก็แน่นอนฮะคนก็จะไปมองว่าเชื่อมโยงกับประเด็นของทาง คุณทักษิณด้วยหรือไม่อย่างไร ขณะเดียวกัน นะฮะเรื่องของการ ปรับนะฮะปรับเงื่อนไข การประกันตัวเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นประเด็นที่มีการคุยกันจริงๆเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเก่าแต่ไม่ใช่เรื่องใหม่แต่อย่างใดนะครับ จำได้ว่า อาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตรกุลเนี่ยเคยคุยเรื่องนี้ไว้นานแล้วแล้วก็ขยับด้วยนะครับ มีการเสนอเรื่องของการพิจารณา ความเสี่ยงแทนเงินประกันภัย นะฮะโดยอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตรกุล ซึ่ง ตอนนั้นมีการจัดนะฮะ เรียกว่าเป็นแคมเปญรณรงค์นะครับว่า ต้องไม่มีคนติดคุก เพราะจน เอาง่ายๆว่าไม่มี คุกต้องไม่ใช่สำหรับเพื่อคนจนเท่านั้นนะครับ อาจารย์ปริญญาก็มาขยับนะครับเรื่องนี้แหละครับเรื่องของต้องไม่มีคนติดคุกเพราะจน แล้วก็ตอนนั้นจำได้ว่ามีการ ล่ารายชื่อผู้สนับสนุนที่จะเสนอกรรมการปฏิรูปประเทศในกระบวนการยุติธรรม มีผ่านมาหลายปีแล้วนะครับไม่แน่ใจไปถึงยังไงแต่วิธีคิดผมคิดว่ายังแน่วแน่หลักการเช่นเดิม ส่วนจะเชื่อมโยงและจะวิเคราะห์ว่ามันเปรียบเทียบเปลี่ยนผ่านหรือจุดต่างยังไงกับเรื่องของการมี ขัง นะฮะหรือคุกนอกเรือนจำเนี่ยนะ กับประเด็นของคุณทักษิณจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะคุยกันกับอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตรกุลครับสวัสดีอาจารย์ปริญญาครับ อาจารย์ปริญญาสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวิสุทธ์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ท่านผู้ฟังครับ
ครับ
นี่เป็นครั้งแรกที่ลองใช้ซูมโปรแกรมซูมคุยคุณวิสุทธ์นะครับแต่เสียงคุณวิสุทธ์เบาค่อนข้างเบานิดหนึ่ง
เบาเบาเหรอครับเดี๋ยวให้น้องทีมงานดูนะ
ครับ
เอาละอาจารย์ได้ยินเสียงผมไหม
ได้ยินแต่เบาคุณวิสุทธ์ได้ยินผมใช่ไหมครับ
ผมได้ยิน
โอเค
ก็สัก 70-80% เดี๋ยว
ผมจะลอง ครับได้ครับเสียงคุณวิสุทธ์เบานิดหนึ่งแต่พอได้ยินฮะในเบา
ไม่เป็นไรฮะเสียงเบาเราพอจับใจความได้แต่ว่าเสียงของคนจนที่อยู่ในคุกเนี่ยต้องไม่เบานะต้องเสียงดังพอให้อาจารย์ช่วยสะท้อนด้วยแล้วกันครับ
โอเค ครับ
ครับแล้วเราคุยกันเรื่องของ นี่แหละเรื่องประเด็นของอะไรนะกักขังนอกเรือนจำที่กำลังเป็นระเบียบกรมราชทัณฑ์ ก็เลยคิดถึงอาจารย์ปริญญาที่เคยมาขยับเรื่องของ การที่จะพิจารณาความเสี่ยงแทนเงินประกันใช่ไหมฮะ คนจนต้องไม่ติดคุกนะฮะอันนี้มันเชื่อมโยงหรือมันเกี่ยวพันยังไงอาจารย์ครับ
คือความจริงแล้วเนี่ยระเบียบ ตัวล่าสุดนะครับของกรมราชทัณฑ์ที่ออกมา
ครับ ครับ
นะครับที่ว่าระเบียบว่าด้วยการดำเนินการกักขังผู้กักขังในสถานที่กักขังเนี่ย
อันนี้ฟังแล้วเข้าใจยากมากนะกฎหมาย
คือชื่อระเบียบแล้วเราฟังแล้วไม่เข้าใจนะ
ฮะ
การดำเนินการ ผู้คุมขัง ในสถานที่กักขัง
ครับ
ในสถานที่คุมขังเนี่ยนะครับก็ตกคำว่านอกเรือนจำไป
อันนี้คือตกใช่ไหมผมก็เอ๊ะ
ใช่ครับเพราะในพรบราชทัณฑ์มาตรา 33 ก็บอกว่า
ครับ
เรือนจำราชทัณฑ์เนี่ยสามารถที่จะ เอาผู้คุมขังเนี่ยผู้ต้องขังเนี่ยไปคุมขังในสถานที่ คุมขังนอกเรือนจำได้เพื่อประโยชน์ตามภารกิจของกรมราชทัณฑ์
โอ้เหรอ
นะครับตรงนี้ออกเป็นกฎกระทรวง
ครับ
แล้วมาตรา 34 ก็บอกว่าเพื่อดำเนินการตามมาตรา 33 เนี่ยก็ออกระเบียบออกมา
ครับ
ทีนี้กรมราชทัณฑ์เขาออกระเบียบตรงนี้ออกมาครับ
ไอ้ที่เห็นล่าสุดเรื่องระเบียบของกรมราชทัณฑ์
แต่ประเด็นของเรื่องคือมันขาดคำว่านอกเรือนจำไป
อืม
ก็ต้องไปถามทางกรมราชทัณฑ์นะครับว่าทำไมถึงไม่ใส่คำว่านอกเรือนจำลงไปจนเหมือนกับคนตั้งข้อสังเกตเอ๊ะทำไม ก็ในเมื่อมันเป็นถ้อยคำตามพรบราชทัณฑ์มาตรา 33 34 ทำไม
ครับ
ตอนเอามาใช้ทำไมไม่
อืม
ออกระเบียบตามมาตรานั้นทำไมไม่เอาคำให้มันครบล่ะว่านอกเรือนจำก็เลยสงสัยว่าคงเป็นเพราะว่าเกรงว่าคนจะไปเชื่อมโยงกับว่าเรื่องคุณทักษิณหรือเปล่า
อ๋อก็เลยพยายามเลี่ยงอย่างนี้เหรอฮะ
ก็เลยเลี่ยงไม่ใช้คำนี้แต่ที่พอไปเลี่ยงไม่ใช้คำนี้เนี่ย มันกลายเป็นคนยิ่งสงสัย
ผมคนหนึ่งอาจารย์งงๆเอ๊ะทำไม
คืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับที่ไปปิดไปบังมันเนี่ยนะที่สุด
เออเออเออ
บางทีไม่มีอะไรนะ
ครับ
ไปปิดไปบังไปทำให้คน อาจจะไม่เจตนาอะไรนะ
ฮะ
ไปบังไปซ่อนไปเร้นอะไรเงี้ยคนก็เลย
คน คนที่อยากรู้
สงสัยเลยเรื่องเนี้ย
คนที่อยากรู้ยิ่งสงสัยยิ่งมีคำถามมากขึ้น
ใช่ ทำไมไม่ใส่คำว่านอกเรือนจำเข้ามาล่ะครับคือเหมือนกับคนจะไปเพ่ง
เออ นี่
เล็งว่านี่เป็นเรื่องช่วยคุณทักษิณหรือเปล่า
ผมไม่คิดว่าอาจารย์ปริญญาก็สงสัยผมคิดว่าเอ๊ะหรือผมเข้าใจกฎหมายยากผมก็เลยใช้ว่า กักขังนอกเรือนจำนี่ผมใช้ของผมเองนะใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ครับแล้วสื่อมวลชนก็ไปลงแบบนี้หมดว่านอกเรือนจำแต่ระเบียบเนี่ยไม่มีคำว่านอกเรือนจำ
อ่าอ่า ครับ
มีแต่คำว่าการดำเนินการคุมขังผู้ต้องขัง ในสถานที่คุมขังไม่ได้บอกเลย
ครับ
แต่ว่าอยู่ข้างในคือการไปคุมขังนอกเรือนจำ
อ่า
แม้กระทั่งที่พักอาศัยนะคุณวิสุทธิ์
ที่บ้านก็ได้
ไปที่บ้านก็ได้อันนี้เรียกว่า house arrest คือขังไว้ที่บ้าน
วัดก็ได้ ขังไว้ที่บ้าน
นะครับแต่ว่า ประเด็นของเรื่องคือว่า มันไม่ได้ระบุหลักเกณฑ์ไว้ เนี่ยว่าใครบ้างมีสิทธิ์จะ ได้ไปขังนอกเรือนจำเนี่ยมันไม่เขียนไว้เนี่ย
ครับ
มีคนที่จะไม่ได้สิทธิ์นี่นะครับมีแค่หนึ่ง ผู้ต้องโทษค่าปรับ แล้วไม่มีเงินจ่ายค่าปรับ อันเนี้ยเอาไปขังนอกเรือนจำไม่ได้ซึ่งผมก็สงสัยว่าทำไมถึงไม่ได้
เออทำไมผมก็งงๆนะ
เพราะจริงๆคนต้องโทษค่าปรับเนี่ยเขาไม่ควรถูกขังคุกแต่แรกอยู่แล้ว
ใช่ไหมเออเพราะไม่มีเงินจ่ายค่าปรับก็ควร
แต่เขาไม่มีเงินจ่ายค่าปรับเลยขังแทนค่าปรับมันโทษเขาเนี่ยไม่ใช่โทษขังคุก
โทษเบามากเลยนะ
แต่เป็นโทษคือไม่มีเงิน
ก็เลยขังคุก
จ่ายค่าปรับคือติดคุกเพราะจนอ่ะ
อืมอืมอืม
ทำไมอันเนี้ยไม่ไปขังนอกเรือนจำครับ
เออ
อันที่สอง ผู้ซึ่งอยู่ระหว่างการถูกดำเนินคดีทางวินัย
ครับ
ถ้าพ้นจากสองเรื่องนี้ไปแล้วเนี่ยนะครับคุณวิสุทธิ์ท่านผู้ฟังครับ อยู่ในเกณฑ์ทั้งหมด ถ้าถามคุณทักษิณอยู่ในเกณฑ์ไม่อยู่ครับเพราะมัน
อยู่ไหมอยู่
เกณฑ์ที่ไม่เข้ามีแค่นี้เองสองเรื่องที่เหลือเข้าหมด
กว้างมากกว้างมาก
นะฮะทีนี้ พอไปขังที่บ้านได้แล้วเกณฑ์ก็กว้างมากแต่คนก็ยิ่งเพ่งเล็งเข้าไปใหญ่ที่ชื่อเนี่ยไปไม่เปิดไม่ใส่ลงมาทั้งหมดเนี่ยคนก็ยิ่งสงสัยหนักเข้าไปอีก
ครับ
ทีนี้ ถ้าผมพูดตรงๆนะครับ ความจริงระเบียบตัวนี้มีประโยชน์มากนะครับในแง่ของการช่วยคน
อืม
ที่เขาไม่ได้รับความเป็นธรรมตามรัฐธรรมนูญ
ครับ
เอาง่ายๆนะครับคุณวิสุทธิ์ ผมเนี่ย จะเข้ารายการนี้ผมก็ทำการบ้านนะครับไปเข้า สถิติ จำนวนผู้ต้องขังทั่วประเทศ
ครับ
นะครับ กรมราชทัณฑ์เนี่ยเขาจะอัปเดตข้อมูลนี้นะครับสำรวจข้อมูลรวบรวมประกาศในทุกวันที่1ของแต่ละเดือน
ครับ
ข้อมูลในมือผมขณะนี้นะครับในมือถือผมเนี่ยคือ1 มกราคม 2567ขณะนี้เรามีผู้ต้องขังทั้งหมดนะครับ
1 มกราคม 67
276,466 คน
237ประมาณปี67
ผู้อยู่ในเรือนจำนะครับ
อยู่ในเรือนจำครับ
ซึ่งปรากฏว่า เป็นนักโทษเด็ดขาดเนี่ย 78% นะครับคือ 215,769 คน
ครับ ครับ
ส่วนผู้ต้องขังระหว่าง มี 54,530 คนที่เป็น 19.7% พูดกลมๆคืออย่างนี้ครับ มี 20% ครับที่ศาลยังไม่พิพากษาถึงที่สุดและความผิด
ก็คือรอ ต้องขังอยู่
ผู้ต้องขังระหว่างอะไรครับนี่
ระหว่างรอศาลเนี่ย
ระหว่างอุทธรณ์ฎีการะหว่างไต่สวนพิจารณาระหว่างสอบสวน
อืม ครับ
ถูกไหมฮะ คือ
20%
จับมาสอบสวนอยู่ก็ไปขังที่เรือนในคุก
ครับ
นะครับระหว่างพิจารณาคดีศาลชั้นต้น
ก็ขังไว้ก่อน
ไม่ให้ประกันตัวขังในคุก
ครับ
พิพากษาชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกาอยู่ นะครับก็ขังในคุก
อืม
มี 54,530 คนที่สุด
ก็ไม่น้อยนะไม่น้อยนะ
ผมเรียนว่า ตามรัฐธรรมนูญเนี่ย มาตรา 29 วรรค 3 รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนี้นะครับบัญญัติว่าในคดีอาญาให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยไม่มีความผิด
ครับ ว่า เออจนกว่าศาลจะตัดสิน
อันนี้คือหลักสันนิษฐานไว้ก่อนว่าบริสุทธิ์ไง
ครับ
เพราะการจับกุมและส่งฟ้องจับกุมโดยตำรวจดำเนินคดีสอบสวนนะครับโดยตำรวจอัยการสั่งฟ้องต่อศาลเนี่ย
ครับ
ถือเป็นการกล่าวหา เขาจึงเรียกข้อหาไงคุณวิสุทธิ์
อ่า
ข้อหาคือข้อกล่าวหา
ข้อกล่าวหาแต่ยังไม่มีการตัดสินยังถือเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่
แค่กล่าวหาครับ คนจะตัดสินนะครับว่าผิดไหมอยู่คือศาล
ครับ
ซึ่งศาลต้องถือไว้ก่อนว่า ยังไม่ผิด
ครับ
ไม่ใช่ถือไว้ก่อนว่าผิด
ครับ
เพราะศาลนั้นเป็นอิสระ จากฝ่ายบริหาร
ครับ
จับกุมมาเป็นการกล่าวหาศาลต้องถือไว้ก่อนว่ายังไม่ผิด
ครับ
จนกว่าคนที่จับกุมมาคือตำรวจแล้วก็คนส่งฟ้องอัยการจะพิสูจน์ได้ว่าที่จับกุมมาเขาผิด อันนี้หลักเรียกว่าหลักสันนิษฐานไว้ก่อนว่าบริสุทธิ์เป็นการคุ้มครองเราทุกคนนะครับประชาชนทุกคนคุ้มครองคุณวิสุทธิ์คุ้มครองผมคุ้มครองทุกคนในประเทศไทย ว่าจะไม่ถูกกล่าวหา นะครับ ไม่ถูกจับผิดตัวไม่ถูกกลั่นแกล้งไม่ใช่แพะ นะครับโดยศาลเนี่ยจะถือไว้ก่อนว่ายังไม่ผิด จนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่าเขาผิด
ครับ
นี่คือหลักสันนิษฐานไว้ก่อนว่าบริสุทธิ์นั่นเอง
ถ้าเช่นนั้นบุคคลเหล่านี้ก็ไม่สมควรจะต้องถูกขังอยู่ในคุก
นะครับ ใช่ ก็ในเมื่อเขายังไม่ผิดนะ
ระหว่างรอการตัดสิน
เอาขังเข้าไปขังรวมกันในคุกได้ไงแล้วข้อสำคัญคือมาตรา
ครับ
29 วรรค 3 นั้นประโยคต่อมาเนี่ยโทษที
ครับ
มาตราเดียวกันนี้คือ 29 วรรค 2นะครับยังมีประโยคต่อมาครับ
ครับ
ก่อนมีคำพิพากษา อันถึงที่สุด แสดงว่าบุคคลใดกระทำความผิด จะปฏิบัติต่อบุคคลนั้นเสมือนเป็นผู้กระทำความผิดไม่ได้
อืม
ผมถามว่าการที่เอาคน 54,000 คนเนี่ย ซึ่งยังอยู่ระหว่างการพิจารณานะครับของศาลยังไม่ถึงที่สุดเนี่ย เอาไปขังรวมกับนักโทษในคุกได้ยังไงฮะ
อืม
มันขัดรัฐธรรมนูญ
ครับ
เพราะเป็นการปฏิบัติกับเขาเสมือนเป็นผู้กระทำความผิดแล้ว
อืม
คุกนั้นเป็นที่ลงโทษถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ในเมื่อเขายังไม่ผิดอ่ะไปลงโทษเขาได้ยังไง
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยกลับมาเรื่องของระเบียบนะครับกักขังนอกเรือนจำ เห็นไหมครับ ถ้าใช้ดีมีประโยชน์ ที่ใช้ไม่ดีคือไปเฉพาะเจาะจงแล้วไปช่วยใครคนหนึ่งคนใดอย่างที่
ครับ
กลัวกันเนี่ยนะครับแต่ว่าประเด็นผมคือความจริงแล้วเนี่ย เป็นเรื่องมีประโยชน์ครับเอาผู้ต้องขังใน 270,000 คนมาแยกแยะเลย
อืม
ซึ่งตามระเบียบฉบับนี้เขาค่อยทำแบบเนี้ยให้แยกแยะเพียงในหลักเกณฑ์ไม่เขียนไง ว่าเอาละ
นี่
กลุ่มแรกเนี่ยคือกลุ่มซึ่ง
ประเด็นนี้
เป็นผู้ซึ่งศาลยังไม่พิพากษาว่าทำความผิดถึงที่สุดว่าทำความผิด
ครับ อ่า
อันนี้ 54,000 คนเนี่ย นะครับ เอาไปกักขังนอก เรือนจำเลยเหตุผลในการกักขังเนี่ยคุณวิสุทธ์ครับ รัฐธรรมนูญมาตรา29วรรค3เมื่อกี้วรรค2เนี่ยมีวรรค3วรรคต่อมา ก็บอกว่าการจับกุมหรือคุมขังผู้ต้องหาหรือจำเลย ให้กระทำได้เพียงเท่าที่จำเป็นเพื่อป้องกันมิให้หลบหนี
อืม
ไว้ง่ายคือ ไอ้การไม่ให้ประกันตัวเหตุผลตามรัฐธรรมนูญบอกว่าต้องคือเพราะเขาจะหลบหนี
ไม่ใช่เพื่อลงโทษ
เพราะในเมื่อยังถือไว้ก่อนว่ายังไม่ผิดเนี่ย
ครับ
ทุกคนต้องมีสิทธิ์ทุกคดีนอกคุกถูกไหมฮะ
ฮะ ครับ
เหตุผลข้อเดียวที่ เอาไปขังเนี่ยกักขังคือเพราะว่าเขาจะหนี ผู้ต้องหาจะหนีจำเลยจะหนี
อืม ครับ
ถ้ามีวิธีการอื่นนะครับก็
ก็ควรต้องทำ
ต้องปล่อย
ครับ
แต่ที่จะขังเนี่ย จะไปปฏิบัติกับเขาแบบเป็นนักโทษไม่ได้
อืม
เพราะเขายังไม่ถูกพิพากษาว่าผิด
ครับ
ไปปฏิบัติกับเขาเป็นนักโทษ ได้ยังไงคือเรือนจำหรือว่าคุกเนี่ยเป็นที่ลงโทษ แต่ว่าเนื่องเมื่อเขายังไม่ผิดยังไม่พิพากษาถึงที่สุดแล้วไปลงเอาไปขังแบบลงโทษได้ไงก็ขัดรัฐธรรมนูญ ดังนั้น 54,000 คนเนี่ยต้องเอามาทำในที่ใหม่
ครับ
นะครับมันต้องดีกว่าคุกเพราะไม่ใช่การลงโทษ
อืม
เป็นแค่กักขังเขาไว้ให้ไม่หนี อันเนี้ยทำได้เลย สร้างสถานที่กักขัง นะครับทางการทำไม่ไหวจะให้ ภาคเอกชนเข้ามา
อ่า
นะครับผมเรียนว่าเหมือนกับโรงพยาบาลสนามอะ คล้ายๆอย่างนั้นอะ
ถ้าคิดถึงตอนโควิดนะอาจารย์นะเกิดมาจำเป็นก็ร่วมมือสร้าง
คือผมคิดเหมือนกับว่าเหมือนอย่างนั้นนะครับคือหมายถึงว่ามันไม่ใช่การลงโทษแต่คือการขังไม่ให้หนี
ครับ อ่า แต่ว่าทำไม
หาที่เลือกสถานที่ราชการในแต่ละจังหวัดหรืออะไรก็ได้ นะครับ
ผมแค่สงสัยนี่อาจารย์ฮะ อันเนี้ยผ่าน การรับรองแล้วก็ผลักดันสู่กฎกระทรวงแต่ทำไมไปค้างเติ่งแล้วเพิ่งจะคิดทำในช่วงนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้เนี่ยระเบียบปฏิบัติของกรมราชทัณฑ์นะ
คือความจริงแล้วเนี่ยผมเรียนว่า ในระเบียบตัวเนี้ยมันต้องเขียนเรื่องนี้เข้าไป
ครับ
ว่าผู้ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ได้รับการพิจารณาเป็นไงบ้างเอากลุ่มที่หนึ่ง ผู้ต้องขังระหว่าง คือศาลยังไม่พิพากษาถึงที่สุดเนี่ยได้สิทธิ์ออกมาก่อนเลย
อืม อืม
ก่อนคือหมายถึงว่า ออกมาจากคุกแล้วไปกักขังที่อื่น ที่เป็นแค่ไม่ให้หลบหนีแต่ให้เขามีความสะดวกสบายตามสมควร นะครับไม่ใช่คุกเพราะไม่ใช่การลงโทษที่ทำถือว่าผิดนี่กลุ่มแรกเขาไม่ได้เขียนเอาไว้อย่างงี้ไงกลุ่มที่สองเนี่ย แทนที่ช่วยดันไปห้ามไม่ให้กักขังนอกเรือนจำซะอีก คือกลุ่มของคนซึ่ง ต้องโทษปรับ
เสียค่าปรับแล้วก็ผิดทางวินัยใช่ไหมซึ่ง
แต่ไม่มีเงินจ่ายค่าปรับนะครับตามกฎหมายประมวลกฎหมายอาญาคือวันละ500
เออซึ่ง
บาทเช่นคุณวิสุทธ์นะโดนปรับ 10,000 บาท
ติดคุกไปวันละ500
ไม่มีเงินจ่ายไม่มีทรัพย์สินที่มาชำระแทนค่าปรับก็
อ่า
เอา500หารก็คือ20 วัน
อ่า
โดนขัง20 วัน
ซึ่งหลัก
ตัวเลขคุณวิสุทธ์ทราบไหมครับในปัจจุบันมีกี่คน
ครับ น่าจะเยอะนะไม่
6,000 6,099 คนฮะ
นี่หมายถึงจำนวนที่ไม่มีเงินจ่ายค่าปรับแล้วต้องติดคุกถูกไหมฮะ6,000 กว่าคน
ใช่ครับ แต่ว่า 6,099 คนคือตัวเลขณวันที่1 มกราคมนะ
67
แต่คุณวิสุทธิ์ดูสิครับ จะมีคนโดนโทษปรับ 10,000 ก็คือขัง 20 วัน
ครับ
โดนปรับ 20,000 ก็คือขัง 40 วัน
อืม
นึกออกไหมฮะ จุดไว้ง่ายคือ จำนวนทั้งปีเนี่ย น่าจะถึง 30,000 คน
อืมอืม
6,000 คนเนี่ยก็จะมีคนถูกกักขังเป็นปี
ครับ
หรือหลายเดือนหรือแค่ไม่กี่วัน ก็จะมีคนเข้าคนออกนึกไหมครับ
ครับ
จำนวนยอดรวมของคนที่ถูกเอาไปขัง รวมกับนักโทษ เพราะเหตุที่ว่าไม่มีเงินจ่ายค่าปรับเนี่ย วันหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยนะครับเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยอยู่ระหว่างเกิน 20,000 คนน่ะ
ครับ
อาจถึง 30,000 คน ผมถามว่าคนเหล่านี้เนี่ย ในเมื่อ โทษของเขาเนี่ยคือแค่โทษปรับครับ
อืม
แต่ที่เอาเข้าไปขังเพราะว่าเขาไม่มีเงินจ่ายค่าปรับ
ไม่มีเงินจ่าย
ผมถามว่าใช้วิธีการอื่นดีไหม
ใช่
ในเมื่อ กฎหมายอาญาก็มีนะครับว่าศาลจะสั่งให้บำเพ็ญประโยชน์ หรือบริการสาธารณะก็ได้ถ้าเจ้าตัวยินยอม
ครับ ครับ
นะครับมันจึงไม่ควรไง เรือนจำเนี่ยควรจะมาอ้าว ถ้าใครที่ ต้องมาเข้าเรือนจำเพราะถูก ไม่มีเงินจ่ายค่าปรับเนี่ย ส่งกลับไปทำคำร้องถึงศาลเลยครับว่าขอบริการสาธารณะ
อืม อืมอืม
ใช่ไหมครับหรือถ้าหากว่า ไม่ได้ขึ้นมาจริงๆก็ควรเอาเข้าไปขังที่อื่นครับที่ไม่ใช่คุก
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะมันกลายเป็นการลงโทษคนจนน่ะ
เดี๋ยวที่อาจารย์เล่าให้ฟังแต่ว่ายังไม่ถูกปฏิบัติวิธีนี้ถูกไหมปฏิบัติถูกไหม
การไม่มีเงิน ใช่ ทีนี้ก็คือนี่คือประเด็นครับว่ามันไม่ได้ระบุประเภทไว้ไง
ครับ
หรืออีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มคนป่วย
อ่า
รักษาตัวที่โรงพยาบาล
ครับ
ไอ้แบบนี้ก็สามารถทำให้ ห้องที่รักษาเนี่ยเป็นเรือนจำได้ ใช่ไหมครับ
ครับ
คือที่ผมยกตัวอย่างนะ คนที่เข้าเกณฑ์ ต่างๆหรือคนที่สูงวัยมากๆนะครับหรือคนที่เป็น อะไรก็แล้วแต่ที่ควรจะมีวิธีการต่างหากออกไปคือ
หรือ
ในระเบียบตัวนี้มันควรจะเขียนแยกแยะเป็นกลุ่มๆแบบนี้แต่เขาไม่ได้
ครับ แต่ตัวโรงพยาบาลนี่ผมก็เคยเห็นกรณีนี้ใช่ไหมอาจารย์แต่ว่ากรณีคนป่วยแล้วอยู่โรงคนป่วยแล้วต้องย้ายจากคุกไปอยู่โรงพยาบาลก็มีอยู่
ครับ คือมันอย่างนี้คุณวิสุทธิ์ ครับ คือมันอย่างนี้ จะใช้ระเบียบตัวเนี้ยเอาไปกักขังนอกเรือนจำเนี่ย ดูดีจะไปช่วยใครคนหนึ่งคนใดเลยก็ไม่ได้
อ่าหลักการคือไม่ใช่เฉพาะคนใดคนหนึ่ง
เพราะตามระเบียบเนี่ยเขาบอกเขาต้องตั้งคณะทำงานขึ้นมาชุดหนึ่งโดย
ครับ ครับ
รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ที่ดูแลเรื่อง ราชทัณฑ์
ครับ
นะครับเป็นประธานคณะทำงาน และสำรวจดูครับผู้ต้องขังทั้งหมดเนี่ยตอนนี้คือ 276,000 คนเนี่ยประกอบด้วยคนกี่ประเภท แล้วแต่ละประเภทจะจัดการหมายว่าจะดำเนินการยังไง
ครับ
แล้วเสนอทุกเรือนจำ แล้วผบ.เรือนจำเห็นชอบก็ส่งให้อธิบดีกรมราชทัณฑ์อนุมัติ อันนี้คือขั้นตอน แต่ว่าที่มันเป็นปัญหาเพราะว่าในตัวระเบียบข้างในเนี่ยมันไม่ได้แยกแยะเอาไว้ก่อนเนี่ยมันให้อำนาจราชทัณฑ์อย่างกว้างขวางมาก
อืม ครับ
มันทำให้เกิดความสงสัยแต่ว่าผมไม่คิดว่าจะเกิดการเอาไปใช้เฉพาะเจาะจงที่ใครได้เลย
อ่า
ถ้าเจาะจงไปที่คนหนึ่งคนใดขึ้นมาเป็นเรื่องแน่นอน
ซึ่ง ครับซึ่ง จริงๆเรื่องการกักขังนอกเรือนจำนี่แหละผมเข้าใจที่เป็นกระแสขึ้นมาแล้วสังคมสนใจก็เพราะว่า มีแนวโน้มหรือความเป็นไปได้ที่ใช้เฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งใช่ไหม ก็เลยเกิดอย่างนี้ขึ้นมา
คือมันไปเกี่ยวพันกับเรื่องคุณทักษิณชั้น14อ่ะว่าง่าย
ใช่ว่านั่นแหละนะครับ
คนตั้งข้อสังเกตทุกคนคิดว่ามันเกี่ยวข้องกันอะไรแบบนี้ แล้วยิ่งพอตัวระเบียบตัวเนี้ย ไปตัดคำไม่ใส่คำว่านอกเรือนจำลงไปในระเบียบ
ยิ่งยิ่ง
การกักขังนอกเรือนจำพอไม่ใส่คนยิ่งสงสัย
ยิ่งต้องสงสัย ครับ
แล้วหลักเกณฑ์ข้างในก็ไม่ได้บอกว่าหลักเกณฑ์อะไร
ครับ
ใช่ไหมครับเป็นอำนาจของคณะทำงานเสนอผบ.เรือนจำแล้วเสนออธิบดีอนุมัติเนี่ยมันกว้างมาก
ครับ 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 เสียดายเวลาน้อยอาจารย์ปริญญาอย่างนี้ผมว่าสรุปว่าถ้าการกักขังนอกเรือนจำเป็นหลักการที่ดีนะฮะ
นะครับ
สำหรับการที่จะให้ผู้ที่ยังไม่ตัดสิน
คือหลักคือนี้ครับหลักควรจะสรุปนะฮะ
ได้ ครับ
ซึ่งมันไม่ใส่ในระเบียบนี่ผมก็สรุปให้ว่าควรจะเป็นยังไง
ครับ
หนึ่งปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญนะ
อ่า
ปฏิบัติกับผู้ซึ่ง ศาลยังไม่พิพากษาถึงที่สุด
ครับ
ว่ากระทำความผิดด้วยการเอาไปขังในเรือนจำเนี่ยผิดรัฐธรรมนูญ
โอเค
ขัดรัฐธรรมนูญกลุ่มเนี้ยปัจจุบันมี
ครับ
54,000 คน
ครับ
ตัวเลขทั้งปีเข้าออกนะคุณวิสุทธิ์ที่ศาลให้ประกันตัวประมาณแสน
ครับ ครับอาจารย์ปัญญาขออภัยเวลาไปไม่ได้เดี๋ยวต้องเข้าฟังข่าว
น่าจะ ได้ครับ
คุยกันต่อวันจันทร์หน้าครับ
คุยกันต่อ
ครับลาไปด้วยกันครับท่านผู้ฟังครับกับเวทีความคิดผมกับอาจารย์ปัญญาลาด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
เวทีความคิดที่ 96.5 FM คลื่นความคิด